สวัสดีรอบครับคุณพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบอมธนวัฒน์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะงานเนาะ
รู้สึกว่าทำไมมันเร็วจังเลย
อืม
เร็วจังเลย เพราะว่าบรรยากาศในวันนี้เนี่ยก็เหมือนบรรยากาศที่ผ่านๆมาเนาะ
ครับ
EP 1 แล้วก็
อืม
EP 6 ใช่ไหมที่เราได้มาดูกับแฟนคลับแล้ววันนี้ก็
ใช่ ครับ
EP 10 แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเวลามัน
จะจบแล้วอืม
มันเร็วมากเลยจะจบแล้วอ่ะ
อืม
ก็จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่า
ครับ
เราก็อยากรู้แหละว่าแบบเอ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะอย่างพวกเรารู้ตอนจบอยู่แล้วใช่ไหมเราก็อยากจะรู้ว่า feedback ของ
ถูกครับ ไม่ ผมอะยังไม่รู้ตอนจบ
อ้าวโอเค
แต่เขา มีพี่อะรู้ฉะนั้นอะผมมาเชียร์อยู่ว่าพี่จะกลับมาไหมจะกลับมาทำอะไรไหมอะไรแบบนี้
อ่า โอเคก็เนี่ยแหละก็อยากจะรู้ feedback ของทุกๆคนแหละว่าแบบเฮ้ยเขาจะรู้สึกยังไงครับผม
ครับ อืมครับ
เป็นยังไงบ้างในสายตาสองคนมีคนชมว่าเล่นได้ดี เป็นคนดีดีหรือว่ายังไง
โอ้โห
โอ้ดี
เออ
ดี
ดีมาก ก็จริงๆรู้สึกเอาจริงๆข้อขอบคุณแฟนๆครับที่แบบว่าคอยติดตามแล้วคอย
อืม
support เนาะแล้วก็เอาจริงๆอ่ะผมอ่ะเห็นคลิปที่เขาเอาเราสองคนอะมาตัดกันตอนที่เรายังเป็นคนดียังเป็นแบบใสๆน่ารักน่ารักแล้วก็ตัดโชะมาแล้วก็แบบว่าเป็นคนแอบ่ร้ายแล้วกัน
<laughs> ใช ใช่เพราะว่า เราเล่นเป็นคนดีมาใช่ไหม
ใช่มาตลอด
ใช่แล้วก็มาเรื่องนี้ก็คือเล่นเป็นร้ายคนก็จะแบบชอบเอามาตัดเนาะแบบ
อืม
เรื่องก่อนกับเรื่องนี้ก็คือแบบเฮ้ยพลิกเลย
ใช่ พลิกเลยอืม
คำถามคืออะไรนะครับลืมละ
เทคนิคในการเข้าถึงตัวร้ายของเราสองคนนี่แหละเนี่ยเทคนิคอะไรเออ
<laughs> ผมพูดงง อ่ามีเทคนิคไหมพี่เดี๋ยวพี่เถอะมัน
เทคนิค เทคนิคอะไรหรอ จริงๆก็ ฮึบ ฮึบแล้วก็แบบอย่าเป็นตัวเองอย่าเป็นตัวเอง
อ่าอืม โอ้โห กำลังจะพูดเหมือนกันว่าโอ้ยฝืนหน่อยฝืนหน่อยบอกตัวเองอย่างนี้ตลอด
ไม่เอาจริงๆก็แบบอย่างที่ผู้กำกับเขาได้บรีฟเรามาเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนแบบสดใสร่าเริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าบทเป็นทิวทิสเนี่ยก็คืออย่าเป็นตัวเองเลย
ครับ ครับ อืมใช่ใช่ใช่ อืม อ่า
ห้ามให้ตัวเองอยู่ในนั้นเลยแม้แต่1%เราก็ต้องแบบ
เออก็จริงก็จริง
ฮึบแล้วก็เปลี่ยน feeling เนี่ยแล้วของคุณล่ะของคุณล่ะ
อ๋อเอ้ยเอ้ยเทคนิคนี้ดี เอาจริงๆอ่ะผมอ่ะรู้สึกว่า
ฮึบไหมฮึบไหม
คือในใจอ่ะฮึบอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนพูดเยอะไง
อื
แบบเป็นคนแบบพูดแบบ
ม
แต่ว่าประเด็นคือ
เอาก็เหมือนในเรื่องนี่
ใช่แต่คือประเด็นคือตอนแรกอะผมนึกว่าเรื่องนี้มันจะแบบมันจะยากมากเราต้องแบบไปศึกษาข้อมูลอะไรอย่างงี้เยอะๆ
อืม
แต่พอเล่นปุ๊บเอ้าเอ๊ะเราทำไมไม่เห็นต้องเติมอะไรให้มากเลย
ชิลๆเป็นตัวเองเนาะเป็นตัวเองเนาะ
<laughs> รู้สึกเหมือนเป็นตัวเองเลยแต่ผมคิดว่าเออหรือว่าเราเข้าถึงบทหรือเปล่าอะไรแบบนั้นอื
อ่าก็ถือว่า
ม
flow เนาะ flow
ถือว่าโฟลว์เราเป็นนักแสดงไง
ตัว
<laughs> อ่า
อืม
ละครตัวเนี้ยให้อะไรกับเราบ้าง
ถูกต้องถูกต้อง ให้อะไรกับเราบ้าง
ให้ความอดทน
<laughs> ให้ความปวดหัว
เอ้ยแต่ผมมารู้สึกว่าแบบมันเป็นอีก character หนึ่งที่ได้แบบว่าเรียนรู้มันทำให้ผมแบบว่าแบบอ่ะถ้าทางการแสดงอะผมรู้สึกว่าผมอะ ต้องนิ่งขึ้นในความร้ายในบางทีแบบต้องใช้คำพูดคำจาใช้สายตาบางอย่าง
เหมือนกันเหมือนกัน ใช
อื่มใช่มันก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของแบบเทคนิคการแบบแสดง
อืมของผมจริงๆก็คล้ายๆ First นะคือต้องนิ่งขึ้นเหมือนแบบเวลาบางทีอะเราจะยุกยิกยุกยิกโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหม
อืม เป็นเหมือนกัน
โดยธรรมชาติร่างกายเราแล้วมันจะแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราอ่ะมารับบทนี้เราก็ต้องแบบ
ครับ ใช่
นิ่งขึ้นขาเราแขนเราก็ต้องแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างงี้
เนาะ ใช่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 ผมรู้สึกเหมือนกันครับ
ใช่
สุดท้ายให้ฝากแฟนละครหน่อยว่ามาดูตอนจบหรือจุดจบของตัวละครสองตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
จุดจบ
<laughs> จุดจบ
พี่จบดีหรือจบไม่ดี จบยังไงของผมอะไม่รู้ว่าจบไปหรือยังเหลือ EP สุดท้าย
<laughs> อ่า
EP นี้
ภาวนาว่าดีแล้วกันภาวนาว่าดี
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนนะครับผมติดตามตอนจบของ Reset นะครับใน EP 10ก็
ครับ
คืนนี้เลยนะครับผมก็
ครับ
จุดจบของเรา จุดจบของเราคิดว่าหลายๆคนน่าจะ
<laughs>
บางคนอาจจะ happy
บางคนอาจจะผมว่าส่วนใหญ่น่าจะ happy
<laughs> ส่วนใหญ่น่าจะ happy
ส่วน happy โอเคแต่ว่าถ้าใครที่เชียร์เราอาจจะไม่ happy หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเราดู
อ่าอ่ะก็รอติดตามคืนนี้ครับผม
ครับ
นอกจากมาดูเราซีรีส์กันตอนจบแล้วอะวันนี้แอบมีการแสดงพิเศษพิเศษอะไรมาฝากแฟนคลับหรือเปล่า
ครับ อืม
อืมอื
เอ้ย
มอืมข้างหลังอย่างนี้เลยอืม
อ๋ออ่าได้ได้เนาะ
<laughs> คือแบบว่า oops oops ไว้ก่อนครับผม
อืม
มีให้กรี๊ดเลย
แต่ว่า มีแน่นอนมีแน่นอน
มีครับมีครับอาจจะมีแบบว่าจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้บางอย่างอืม
อ่า ครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อจบจากงานนี้มีอัปเดตหน่อยว่ามีอะไรต่อไหม
<laughs> ก่อนครับผม
ใช่ครับก็จริงๆก็ฝาก Reset ด้วยนะครับผมส่วนถ้าแบบว่าเออเขาเรียกว่าผลงานในอนาคตยังไงฝากพี่ๆติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
อืมครับผม
ถ้ามีอะไรจะรีบแจ้งให้ทุกคนรับทราบเลยครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขออินเสิร์ตค่ะ ขยับขยาย
เราโดนฟ้องอีกทีเนี่ย
เรามีคุณธาดาธาดารวย